เท่ก็
บ่เท่นะ
ทีมได้โดดก็ ทีมได้โดดแล้วนั่นมาเลย เชื่อ
อะละอะละ
อะไร
มันได้มันกดแล้ว
อันช่วยได้ก็
มาฮัน
นี่
ชุดกากกาก
นี่ไง
ชุดกระโปรง มันมาอยู่ที่ชุดมันอยู่ที่คนเด่นมัน
ไอ้เหี้ยครับ
มันต้องไปทำภารกิจทำภารกิจเดี๋ยวก็ได้แล้ว
สีน่าจะได้แล้วนะ ลองลงนะ
มันจะมีคนเยอะๆอ่ะอย่าไปกลัวมัน
สวย
สวย ลงมาก็มีสไนว่ะเฮ้ย เกลียดเลย
สวยเป็นไร
เฮ้ยทำไมเป็นอย่างนี้นี่
คนลง
ไหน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  78มันได้ปืนรูดแล้ว มาอยู่ก็ได้ละมา จะหมัดจะมวยจะอะไรก็มา เจอบ้องนี่บอกเลยนะ เจอบ้องอะ คน ก็มาดี ก็มาดีครับ บอกเคยวันเด้อ
เก็บมันขออนุญาตหรือยัง
สไนอย่างว่านักชิบหาย เอา
Chip terminal is almost ready.
มีคน
อยู่ไกลนะ
โอ้โหก็มาดี ก็มาดีครับ เล็งมาตั้งแต่ไกลเลยไอเนี่ย เกินไปอ่ะ
The safe zone is collapsing.
มันคือปืนอะไรวะเนี่ยไม่เคยเห็นเลย อ๋อ เฮ้ยนึกว่าคน ตกใจพวกตัวเอง
คนที่ไหนหล่อขนาดนี้
เย็ดแปดคนอะไรหล่อขนาดนี้
Airdrop
เดี๋ยวว่าแม็กนี่อย่างแข็งนี่ มีบ้อง
ไหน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 โอ้โหเอามาสิ
The revived flight will arrive in 1 minute.
โอ้โหของโปรดอันนี้ของโปรดบอกเลย ไปละ
ตามมันครบครับ
Airdrop has been delivered.
มันอยู่ฝั่งไหนเนี่ย
ปัญญานี่ว่า ไปแก้
ตายคู่ไอ้ซัดโดนตัวเก่าเลยลงมาดิ ลงมาดิ ลงมาด่วนเลย ลงมาด่วนเลยเย็ดเปียด ลงมาด่วนเลย เนี่ยเวียนกรรมตามสนอง บังอาจ กันหน่อยผมกันหน่อย เดี๋ยวของเฮือเต้ย
Watch out. K9 unit incoming.
หลังมา โอ้โห ไม่ขนามือครับตอนนอน
มีรอยหนักไหมอะไรกัน
สอการ้อยนัดก็ มีแหมันเนี่ยบ้อง
The airdrop is coming.
จะดีตอนนี้
สอดอม
อยู่ไหน
เอามีคนจะตายมีคนจะตาย มันอยู่ทางในบอกมาเดี๋ยวจัดการเอง
ไปด้วยเนี่ย
เอาหาละ
เข้ามาแล้ว
โอ้ยอย่าฆ่าสิอย่าฆ่าสิ โอ้
The revived flight will arrive.
นี่จะขว้างเหรอ อาจจะขว้างควันเหรอ
Has been delivered.
นี่มันกวนตีน ไม่ได้ไม่ได้ แม็กจะหมดแล้ว เอาห้ามบอกวิ่งเข้าวงน่ะ วิ่งเข้าวงก่อน ไปละเด้อ หารถมาแล้วหารถมาแล้วหารถตามมาแล้ว
ไอ้เป็นรถมานี่ละ คือแล้ว
จะถึงวงแล้วโอ้โหเดินก่อนจ้ากลับให้ยังพ่อมีด
The airdrop is coming.
มาสิมาแล้วสิไปไหน
ใจเหี้ยจอดอยู่เนี่ย
โอ้ เดี๋ยว ไป go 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 รถน่ะมาเครื่องยนต์มาดังแต่ว่า เขาวงเขาวง
ยังไงก็ได้
Engaging the enemies. Enemy vehicle is nearly done. Enemy down.
ดาวต่อ ดาวแลกต่อแลกเลย
The airdrop is coming. The revived flight will arrive in 1 minute.
ก็คิวหมดอะครับ แหมมือนี่แบบตัวห้ามตีนที่ดี <laughs> ตรงนี้มีสไนนะ
The airdrop is coming.
ไม่ไหน เมื่อกี้เห็นตัวมันลงรถประทานอะดูอัดขำรถเลย ข้างหลังนะ
ดูมันดู
Voidwalker activated.
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง แหมตัวมีแหมตัว
The airdrop is coming.
ไอ้เหี้ยกระสุนอัพ อย่างตอนนี้
มาสามเลยกะมันเอาเกินไป อย่ายืนนานนะ ไปแล้วจ้า
The airdrop is coming.
ระวังหลังด้วยนะมันจะมาวิ่งมาอย่างเดียวนะ อย่างเจ้า อย่างเจ้า จะมาลอยหลังข้าหน่อย
The revived flight will arrive in 1 minute.
RPG
ไว้หน้าไม่กันเนี่ย เกินไปแล้วเกินไปแล้ว ขึ้นสะพานดีกว่าขั้นไว้น้ำเลย
อ๋อตรงสะพานมีคน
ไหน
เกียนี่
จะไปกลัวมัน จัดการเลย
อยู่ในเนี่ยมีปืนอยู่ตรงนี้ นะครับ
ไม่ไหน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  มีคนตามตูดดูไหมนะ แจ๊ด สอยบดเลย มียาก็
มันเรือ
มีคน
Enemy down. The airdrop is coming. Enemy eliminated.
เอารถหรือว่าจะเอารถ
เอารถดิมันไปเหมือนกัน โอ้
Airdrop has been delivered.
ยัง ไอ้เป็นคนปืนอยู่บนนี้
โอ้อ้าวคนปืนไหน มันจะคนปืนเนาะดูมันคนปืนนะเข้าใจไหมเว้ยขับไปเลย ดูดีๆแบบเป็นคนปืน คือเขาเรียกฟอร์ท่า ลัมโบอันนี้คือลัมโบ เอาไอ้ปืนฮ้อน
ไปผิดทางเลย
บัตรขับขี่มันมีกันเนี่ยถ้าบัตรขับขี่มันได้แล้วนะจนอย่างนี้นะ
กำลังถูกทางเลย
ขบวนมีอย่างน่ะสีเขียวๆเฮ้ยมีรถถังมันกันนะ
รถถังรถถัง
ไปรถถังรถถัง ถ่ายไปก่อนได้เปรียบ ถ่ายไปก่อนได้นั่ง คานครับ มาเด้
ล็อกไปไหน
นั่งอยู่ไม่ได้ดีกว่า มีคนก็บอกเด้อ ตรงไหนนะบอกด้วยนะ ข้างหน้าเป็นอย่างสีเขียวๆนะ
นี่เหรอ เขียวนะ
ผมเห็นสีเขียวๆอยู่บนแมปมันคืออย่างไร เนี่ยบอกปั๊มยาให้มันเต็มๆนะ
The airdrop is coming.
ก็ปั๊มยาเดี๋ยวตายละ
ทำไม่มาปั๊ม มีคน
ไปเลยขับไปเลย ข้างหน้ามีคนนึงข้างหน้ามีคน ข้างหน้านี่มีคน ไปไป ขึ้นไปยาม มีไหน
The last revived flight will arrive in 1 minute.
ไปไหนแล้ววะ เมื่อกี้มาทางนี้ เมาหัวบ่เฮ้ย ข้างหน้าเป็นเนี่ยนะไอ้ดอบอ่ะ อ๋อจะเป็นสลิง คนเหรอ มันอยู่บนฟ้าแล้วก็ อ๋อ
โดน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 ทำผิด
ไอ้อย่างเนี้ยฮัลโหล โดนที่ไหนได้นะ คนเหรอมาเจอกัน
เดี๋ยวขึ้นขึ้นขึ้น ขึ้นอยู่ตรงนี้
ไปไปไปเข้าวงก่อนเข้าวงก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวกัน
นี่
นี่มีไหนวะ เข้าวงไหนมาเข้าเด้อยังมาเข้าเด้อ
เดี๋ยวรถ
อืม หมดก็เข้าไปครับอย่างเดียว
Down to the last 5 teams. The airdrop is coming.
ทำมา โอเค
Airdrop has been delivered. Your teammate has been
อ้าว
นี่มันขึ้นนะนี่ ข้างหน้าข้างหน้ากำลังจะบินอ่ะ เอาสิมันบินไปแล้ว
Voidwalker activated.
ช่วยตายก่อน
ใครจะไปหันล่ะ
The safe zone is collapsing.
ศพมึงมีไหนอย่ามาหันเลย
อยู่บนอยู่บน ช่วยอะไรแล้วกัน
ศพไม่ได้
ไม่ได้
มีกี่คนตะเกีย
คนเดียว สีน้ำเงินระเบิด มาเล่นตั้งหลัง เขาวงแล้วกัน
มันคืออย่างวะที่มันต้ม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 อยู่เนี่ย
ระเบิด RPG อย่างสีเนี่ยอยู่บนหลังคาป่ะ เขาวงนี่ตายนะวงแห้งนะ
โอ้ยเขาอยู่กำลังจะเข้าวงนี่ใจเย็นๆเป็นได้ชอบบูชอบบูนะแก
ลงไปทางบนเลย
เวอร์ก่อนตายก่อนนะวะ
ปืนโคตรดีตรอบเนี่ยในปืนดีด้วย
มาเลือกปืนเนาะ
หาปืนมาเจอน่ะปืนนี้เจ็บใจอ่ะนะ นิ่งๆนิ่งๆนิ่งๆเขาวงแล้ว
มันยิงอยู่วะ อันนี้มันห่าจังเลยอ่ะ เป็นมันเล่นในคอมแล้วมันห่าวะนะ
ยิงไปแล้วยิงไปเลยยิงมากลางอากาศยิงเลยยิงเลย
มันยิงมาได้มันมาถึง
Almost ready. Voidwalker activated.
สโคปนี่มันกระจอก
The safe zone is collapsing.
ตำบลตำบลทาง ลงมาเลยอ่ะ ทำยังไงวะ
เฮีย
เออ
อุ้ย
ไอ้ตัวเนี้ยนี่มันหนีเอาอ่ะแล้วมันโยนระเบิดควันให้เอากันอ่ะ
มุมมองมันไว้เลยมันเล่นเมาส์ไงเขาเล่นมือไงมันคนละอย่างกัน ดูมาหันมาสวนก็หูแล้ว
คือเขาอาจจะเล่นเพื่อนแล้วก็ได้
อ๋อมือหรอกมันในคอมทั้งนั้นแหละ คอน่ะได้ละ กินข้าวเหรอกินข้าวเหรอ